สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับ Rainbow Dash นะคะ วันนี้เราจะพามารีวิวของภายในห้องนอนเรานะคะ อาจจะเยอะอยู่แต่ก็ไปชมกันเลยนะคะเริ่มจากตรงนี้เลย ตรงนี้ก็จะเป็นของเล่นอุปกรณ์ที่เราใช้ตกแต่งบ้านในคลิปโพนี่ทั้งหมด ในส่วนนี้ก็จะเป็นโพนี่ทั้งหมดที่เรามีนะคะเรามาไว้เล่นแล้วก็วางเล่นตรงนี้ ส่วนตรงนี้มันก็จะเป็นโต๊ะซ้อนกัน นี่มีรูปโพนี่ที่เราวาดและที่เรารีวิว แล้วก็มีสมุดบันทึกเรื่องต่างๆของเรานะคะหรือเขียนนิทานเรื่องโพนี่อะไรนี่แหละ โอ๊ยเราจะเขียนไว้ว่าไวโอเลตนะคะ นี่ภาษาอังกฤษ อันนี้มันก็ อันนี้จะเป็นกระดาษวาดรูปโพนี่นะคะ ส่วนนี้ก็จะเป็นสมุดแต่งเรื่องของเรา อันนี้ก็จะเป็นสมุดใบเกรดเวลาเราเล่นท่าครูนะคะ เรารีวิวแค่นี้นะคะ แต่ก่อนแรกเราจะต้องไปรีวิวของที่เป็นโพนี่ก่อนนะคะ นี่ก็จะมีกล่องสีโพนี่ อันพวกนี้เขาให้สีมาวาดรูปตกแต่งนะคะ มันว่างเปล่า ให้วาดอะไรลงไปก็ได้ นี่นะคะ ส่วนไปตรงไหนนะที่ยังมีโพนี่อยู่ ตรงนี้ค่ะ ของสะสมเยอะมากๆ นี่ก็จะเป็นรูปโพนี่ เขาให้เอาสติกเกอร์มาติดนะคะ นี่ค่ะ ตรงนี้ก็จะเป็นรูปพิงกี้พาย มีหวีโพนี่ เป็นหวีรูปดาวนะคะ แล้วอันนี้ก็จะเป็นโยโย่มาโพนี่ ลูกบอลนี้เด้งได้ด้วยนะคะ นี่ค่ะเป็นลูกบอลแรลิตี้เด้งได้ด้วย โอ๊ย นี่ค่ะ ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นของเกี่ยวกับโพนี่ทั้งหมด รูปภาพ แล้วก็มีอันนี้ที่เขาให้มาระบายสี อันนี้ก็สวยหรอก เป็นรูปดาว มีน้ำโพนี่ แล้วก็ที่วางของเอเควสเทรียเกิลนะคะ หรือว่าเป็นกบเหลาอยู่ข้างในนะคะ มีแค่3ตัว Rainbow Dash Fluttershy Applejack แล้วก็เป็นขอนไม้ มันมีไฟนะคะ แต่มันหมดถ่านแล้ว เปิดได้เก็บของได้ด้วย ตรงนี้ก็จะเป็นมีไม้บรรทัดยูนิคอร์น อันสามารถยืดได้นะคะ เราจะยืดให้ดู นี่นะคะไม้บรรทัด มันวัดได้ด้วยอย่างนี้นะคะ มันก็สามารถเก็บได้ เป็นแบบนี้ก็ได้นะ แล้วก็จะมีรูปเรนโบว์แดชเป็นรูปคุกกี้โพนี่ เป็นรูปพิงกี้พายแล้วก็ฝามาโพนี่ รูปไมเคิลโพนี่มีฟัตเตอร์ชาลาริตี้แอปเปิลแจ็คสไปร์ ตรงนี้ทุกคนอาจจะเห็นมันซ่อนอยู่ตรงนี้นะคะ นี่อาจจะเป็นโพนี่ที่เป็นคนในเอเควสเทียเกิลที่เป็น LL นะคะ นี่หายากมากเลยใน LL นี่ก็จะเป็นทไวไลท์ แอปเปิลแจ็คฟัตเตอร์ชาย ลาริตี้ ลาริตี้เหมือนสายชัดมากเลยนะคะ เรนโบว์แดชพิงกี้พาย แล้วตัวนี้ก็จะเป็นเจ้าหญิงลูน่า ตัวนี้หายากที่สุดในโพนี่นะคะ นี่ค่ะ เพราะว่ามันไม่มีสีสันเราก็เลยได้แต่งสีสันให้มันนะ นี่มีพิซซ่าเค้กด้วย แล้วตาก็เป็นสีน้ำเงินแล้วนะคะ พอเราเห็นรอยสีขาวๆเหมือนเขาให้ระบายเลยเราก็เลยระบาย ตรงนี้น่าจะหมดแล้วนะคะ ไปตรงนี้กันนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นพางวานธาตุแห่งความปรองดองนี้ก็หายากเหมือนกันนะคะ สีฟ้านี่สีฟ้าของลาริตี้ สีเขียวเรนโบว์แดช สีเหลืองฟัตเตอร์ชาย สีส้มแอปเปิลแจ็ค สีชมพูพิงกี้พาย ถ้าตรงกลางคุณก็รู้นะคะว่าเป็นแอปเปิลไม่ใช่ทไวไลท์นะคะ นี่ค่ะภายบนตู้ของเรา ทุกคนอาจจะเห็นที่ห้องนอนเราไม่มีเตียงนอนเลยเพราะมันจะอยู่ในนี้นะคะ มันจะซ่อน มันมีกระจกแล้วก็เป็นที่นอนรับนะคะ ไม่มีพัดลมมันร้อนอยู่แต่มันก็นอนสบายมาก เราชอบมากเลยนะคะ จริงก็เป็นตู้แหละ แต่เรามีตู้เสื้อผ้าแล้วสามารถเปิดประตูเข้าไปได้เลย ตรงนี้ก็เปิดได้ ตรงนี้ก็เปิดได้นะคะ นี่ก็จะเป็นชั้นบนนะคะ มีบาร์บี้เอลซ่า มีนาฬิกาแล้วก็กล่องทอง กล่องลับไขรหัสเบนเทนนะคะ เราขึ้นไปดูกัน นี่ค่ะ นี่ก็จะเป็น บาร์บี้ตัวผมสั้น บาร์บี้ขนนกตัวนี้แม่เราชอบมากเลยนะคะ สวย อันนี้มันจะเป็นแฟนคู่กับบาร์บี้ขนนกนะคะ เราชอบเรียกมันว่าเคน แล้วนี่ก็มีพานทองกล่องโอริโอ มีรูปไอศครีม แบ็คแมน แล้วก็ของต่างๆ ตรงนี้ก็มีบาร์บี้ แล้วก็จะมีเอเรียลเรามี บาร์บี้6ตัวนะคะ ก็จะประมาณเท่านี้นะคะข้างบน ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นอาหารอันสุดท้ายแล้วนะคะ ก็จะรีวิวแค่นี้ นี่จะมารีวิวอาหารแต่ละอันนะ อันนี้จะเป็นซาลาเปาแล้วก็จะมี อะไรไม่รู้สีแดงอยู่ด้วยแต่แรกมันไม่มีนะคะ อันที่สองก็จะเป็นพาย อันที่สามสตรอเบอรี่นี่เป็นหมู่ผลไม้นะคะ อันที่สี่โดนัท นี่ค่ะ อันที่ห้านม อันที่หกเป็นพายสตรอเบอรี่ อันที่เจ็ดเป็นพายนะคะ อันนี้ก็จะเป็นไอศกรีมช็อกโกแลต เค้ก ไอศกรีมแบบโจก ไอศกรีมแบบอะไรไม่รู้แต่อันนี้เป็นไอศกรีมแบบไม้นะคะ โดนัทเขียว นี่ ขนมปังกรอบ อันนี้ก็จะเป็นพิซซ่านะคะ องุ่นในหมู่ผลไม้ นี่ค่ะประมาณเท่านี้นะคะงั้นขอลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย